นี่นะคะจะพามาดูวิธีการเช็คหลอตเพื่อ ว่าเข้าเงื่อนไข ในการที่เราจะแลกกำไรของเราออกมาหรือยังแบบนี้นะคะ ก็สำหรับ ใครที่ทำการเปิดบัญชีแล้วก็รับในส่วนของโบนัส 30 เหรียญโดยการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีรายละเอียด ว่าเราเนี่ยจะต้องทำการ เทรดให้ครบ 1 หลอตแล้วก็สามารถถอนกำไรขั้นต่ำอยู่ที่ 10 เหรียญจนถึงสูงสุดอยู่ที่ 100 เหรียญภายในระยะเวลา 30 วัน ก็เราก็เข้ามาในแอปของ Dupoin แล้วเราก็เลือกตรงในส่วนของ Account Balance หรือจะคลิกด้านล่างที่เป็น รูป แผ่นกระดาษ 3 อันนี้ก็ได้ ก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็หลังจากนั้น เรากดที่คำว่า more ตรงนี้ ในหน้านี้เราสามารถเลือกดูในส่วนของ Summary Performance Balance Swap History แล้วก็ Journal ให้เรากดไปที่คำว่า History แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง ก็จะเห็นในส่วนของ Total Volume แล้วก็ในส่วนของ Profit and Loss ของเรานะคะ ก็เท่ากับว่าในบัญชีนี้เทรดไปแล้ว 0.53 หลอต ก็จะประมาณนี้นะคะ หากเราเทรดครบ 1 หลอตหรืออยาก ทำครบเงื่อนไขการเทรดครบเรียบร้อยแล้ว อยากจะทำการแลกเงินออกมาก็สามารถทักไปที่ LINE แอดของ Dupoin ได้เลย ประมาณนี้